นี่ครับ พบพ้อกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้นะครับ มาเบิ่งโคกหนองนาของตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้อง แปลงนี้เป็นของแปลงพี่อุไล ทบวันนะครับ โคกหนองนาแปลง clm เด้อพี่น้อง แปลง clm คือเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ศูนย์เรียนรู้ พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ พื้นที่ 15 ไร่นะครับ พื้นที่ 15 ไร่ โซนนี้สิเป็นโซนไม้ผลนะครับ แล้วก็ไม้สี่ระดับนะครับ ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เลียดินนะพี่น้อง ตามทฤษฎีนะครับ การปลูกต้นไม้ปลูกป่าของโคกหนองนานะครับ สิปลูกไม้สูงกลางเตี้ยเลียดิน ตัวนี้สิมีไม้กลางไม้เตี้ยนะครับ ไม้เลียดิน ฟักทองอยู่ฝั่งนั้นนะครับ นี่ครับ เฮาสิปลูก บ่แม่นว่าปลูกแต่อย่างเดียวเด้อครับพี่น้อง เฮาสิปลูกหลายๆอย่าง มีกล้วย นี่ครับ ดอกดาวกระจาย เพื่อการบริหารจัดการแมลง ล่อแมลงมา เพื่อผสมพันธุ์ในสวนของเฮานะพี่น้อง นี่ครับ สังเกตได้เลยนะครับ นี่มีผีเสื้อนะครับ หรือแมงกะเบี้ยบ้านเฮาเด้อพี่น้อง นี่ดอกดาวกระจายนะครับ ปลูกข้าวโพด บักอื้อ บักบวบ บักแตง บักฟัก บักแฟง ปลูกเบิดนะครับ นี่ครับ ข้าวโพดครับ ข้าวโพดกำลังอันนี้นะครับ พี่น้องเชิญมาเบิ่งต้นมะพร้าว บ่
แม่น
โอ้
ดาวกระจาย บานชื่น
โอ้ ดอกบานชื่น โอ้ แม่น ผมเคยเบิ่งเห็น ล่อแมลงเหมือนกันนะครับ ผมอาจจะจำผิดนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับ ปลูกประมาณ 9 เดือนนะครับ 9 เดือน ขออภัยนะครับ ต้นบานชื่นนะครับ พี่น้อง นี่ มานี่ เป็นมะละกอ บักหุ่ง นี่เพื่อตำนะครับ แล้วก็ที่จริงแล้วเฮาสิปลูกพวกมะพริก มะเขือ มะเขือเทศใส่นี่นะครับ เพราะว่าเจอน้ำไป น้ำท่วมตายครับ น้ำท่วมตายไปแล้ว หม่องนี้ก็เป็นปลาครับ ลงปลาไปประมาณ 80,000 กว่าตัวนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง พี่น้องเห็นต้นไข่ใต้ใบบ่ มาเบิ่งครับ ต้นไข่ใต้ใบครับ นี่ครับ ไข่อยู่ใต้ใบบักพร้าวครับพี่น้อง ก็เฮาก็มาเบิ่ง เดี๋ยวขึ้นมาเทิงๆ เลยครับ ขึ้นมา เชิญพี่น้องตามมาดูนะครับ ตัวนี้สิเป็นนาข้าวนะครับ จะทำนาปีละสองสามครั้ง มีข้าวนาปังนาปีพร้อมนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดไว้เพื่อกิน เหลือกินก็แบ่งปัน แบ่งปัน ให้ทาน แล้วก็ขายนะครับ เราจะทำตามบันไดเก้าขั้น ขั้นพื้นฐานนะครับ ขั้นพื้นฐานสี่ขั้นนะครับ พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น นี่ครับ ครบเบิดในแปลง CLM ของเรานะครับ พี่น้อง ตามขึ้นมาเทิงๆ เลยครับ นี่ครับ อันนี้สิเป็นฝรั่งนะครับ บักสีดา นี่ครับ บักพริก นี่เราจะมีทุกอย่างที่เรากินนะครับ คนอีสานบ้านเฮาหรือคนไทยขาดบ่ได้ก็คือความเผ็ดซ่านะครับ พี่น้องเคยเผ็ดตำบักหุ่งฮอดตี 1 ตี 2 บ่นะครับ นี่แหละครับ พริกครับ มะละกอตรงขึ้นมา ข้าว มีนาข้าว ฝรั่งกำลังสิได้ผลผลิตแล้ว น่าจะเป็น
กิมจู
แม่นบ่ เนาะ กิมจูนะครับ ครับ ครับ เราจะมีของอยู่ของกินเรื่อยๆ ตามฤดูกาลพร้อมนะครับ ต้นมะละกออันนี้ก็แขกดำนะครับ ครับผม นี่ครับ โอเคนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา ตำบลเจ้าท่านะครับ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เส้นทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ เชิญแวะมาเบิ่งมาชมได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ถ้าถูกใจฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้แน่ก็ดีนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับพี่น้อง